Winter tire ทำไมต้องมียางฤดูหนาวคะ ก็เพราะอย่างนี้ไงคะ หิมะลงหนัก ล้อธรรมดาวิ่งในฤดูหนาวลำบากนะคะ ยิ่งมีหิมะตกหนักเช่นนี้ จมแน่นอนค่ะ เหมือนรถจมโคลนยังไงอย่างนั้นนะคะ ต้องใช้ยางเฉพาะฤดูหนาวค่ะ สามีก็เป็นพลเมืองดีนะคะคุณผู้ชม เอาจอบสำหรับตักหิมะไปช่วยเขาตักเอาหิมะออกจนรถสามารถเคลื่อนไปได้แล้วค่ะ สำเร็จแล้ว ไม่รู้รถของใครค่ะผ่านมาหน้าบ้าน ก็ลงไปช่วยเขาจนเอารถออกจากหิมะได้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ